สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องหมูขุนอยู่คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโอ้ช่วงนี้นี่พี่น้องจ๋าช่วงนี้ราคาหมูขึ้นแบบทุกมื้อเลยจ้ะราคาหมูขุนนี่นะคะขึ้นทุกมื้อเลย หมูขุนน้อยรุ่นนี้นี่จะเป็นรุ่นที่สี่แล้วเด้อค่ะพี่น้องของแม่ขาวที่เอามาลงไว้บางวันที่ห้านั่นแหละจ้ะ อันนี้ตอนเช้าแม่ขาวมา ให้อาหารค่ะเขาก็ยังนอนอยู่ <laughs> นอนกองกันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่ขาวสำหรับคลิปนี้นะแม่ขาวก็สิมาอัปเดตราคาอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องราคาขึ้นอย่างคักเลยค่ะขึ้นทุกมื้อเลย จากมื้อนั้นแม่ขาวลงคลิปไปแปดสิบสามเนาะค่ะเนาะ มาฮอดมื้อนี้ค่ะ เก้าสิบห้าแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นทุกมื้อเลยจ้ะราคา แต่บ่มีหมูขายค่ะใหญ่บ่ทันค่ะพี่น้อง สาเหตุหลักๆก็คือเคยเว้าไปล่ะค่ะมาจากโรคระบาดนั่นแหละจ้ะ ถึงแม้ว่าทางหน่วยงานนั่นเพิ่นสิทางหน่วยงาน หลักๆเพิ่นสิปิดว่าบ่มีโรคระบาด แต่มันก็มีค่ะค่ะพี่น้อง อันนี้มีจ้ะแม่ขาวยืนยันว่ามีค่ะเพราะว่าเห็นตายอีหลีค่ะ เห็นหมูแถวแถวบ้านนี่ตายอีหลีแล้วส่วนที่เราบ่เห็นน่ะก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องที่เพิ่นลงคลิปมานะ ตายยกคอกอะค่ะ ตายด้วยโรคอหิวาล่ะค่ะอหิอหิวาแอฟริกาหรือว่า เอ เอส เอฟ ล่ะค่ะ เอ่อ แม่ขาวบ่หมูแม่ขาวบ่ตายก็เลยพออยู่ได้ค่ะพี่น้องช่วงนั้นแต่ก็ราคาบ่ดีปานใดมาช่วงนี้ราคาดีแต่บ่มีหมูขายค่ะ อันนี้ รุ่นนี้จะสองเดือนครึ่งแล้วเด้อค่ะพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ขายแล้วค่ะ นี่ก็ พ่อค้าเขียงหมูก็มาวนหลายเทื่อแล้วค่ะมันยังน้อยอยู่แม่ขาวว่ามันขายบ่ทันได้ได้จ้ะแล้วก็เลยบ่ขาย ราคาอยู่ที่เก้าสิบห้าแล้วจ้ะคิดว่าอีกบ่กี่มื้อเนี่ยถึงราคากิโลละร้อยแท้ มันก็ เราสังเกตเบิ่งจากที่ว่าราคาเนื้อหมูอะค่ะพี่น้องเนื้อหมูสดเนื้อหมูเขียงหรือว่าเนื้อหมูตามห้างอะ บางพื้นที่นะคะมันไปที่สองร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สองร้อย สองร้อยกว่าก็มีแล้วค่ะ ราคาหมูขุนราคาหมูมีชีวิตนี่ก็เลยขึ้นตามโตคือกันจ้ะ มันก็ ถือว่า โชคดีของคนเลี้ยงหมู ที่ได้ราคาดีขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ก็พออยู่ได้ค่ะอันนี้เราเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมค่ะพี่น้องเราบ่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพหลักนะคะแม่ขาวเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมค่ะแต่มันก็อยู่ได้ ค่ะ มาเจอช่วงราคาดีๆจั่งซี้มันก็ยังพอมีเงินได้ใช้บ้างค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าช่วงใดราคามันลงคือจั่งหว่างสี่เดือนก่อนน่ะ อันนั้นก็อา อาการสาหัสอยู่คือกันจ้ะ อยู่ทุนค่ะ ช่วงนั้นอยู่ทุน จะบ่ได้กำไรอิหยังเลยจ้ะ สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ เอ่อ ค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ ก็บางทีน่ะ ค่ารายจ่ายมันสูงกว่ารายรับค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เราต้องปรับตัว คนเราต้องปรับตัวให้ เพื่อให้มันทันน่ะค่ะ เพื่อให้มันพอ พออยู่รอดกับค่าครองชีพปัจจุบันนี้ค่ะ รายจ่ายสูงกว่ารายรับ ก็ต้องหาอาชีพเสริม สำ ส่วนตัวแม่ขาวนะคะ เฮ็ดอาชีพเสริมก็คือเลี้ยงหมูจ้ะ มีเลี้ยงหมูนี่แหละ ช่วงนี้ก็กรีดยางพร้อม แล้วก็ขุดมันค่ะ กู้มันสำปะหลังอะค่ะ มันก็เป็นอีก เป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นเฮ็ดเสริมค่ะพี่น้อง เฮ็ดเสริม ปีนี้เฮ็ด เฮ็ดมันเสริมค่ะ ปลูกมันเสริมรายได้ค่ะ มันก็โอเคแหน่ค่ะพี่น้อง ราคามันแห้งก็อยู่ที่หกบาทค่ะ บางพื้นที่ไกลๆแหน่เพิ่นก็สิหกบาทห้าสิบนี่ล่ะจ้ะ แต่อยู่เขตแม่ขาวอยู่นี่หกบาทจ้ะ มันหัวก็สองบาทจ้ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ถือว่าอยู่ได้ ราคาก็ดีพอสมควรจ้ะ ก็เป็นอาชีพเสริมค่ะ เราก็แบ่งเวลาไปเฮ็ด มื้อละเล็กละน้อยค่ะ แล้วก็มีเลี้ยงหมูนี่แหละจ้ะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันจะรอดบ่รอดส่ำใดค่ะ เพราะว่าราคายางก็ตกต่ำหลายค่ะ ราคายางนี่แทบสิบ่เหลือเลยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยก็แพงนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราจำเป็นต้องหาอาชีพหลายๆอย่างเสริมเข้ามาค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ